XL7 เพลาลอยลงคลิปตั้ง5 เดือนแล้ว เมื่อไหร่เพลาเดิมจะมาวะ
มาแล้วครับผมสิ้นสุดการรอคอยกับ EP 6 แบบทุกเพลาเดิม XL7 Lenso สวัสดีครับ กลับมาพบกับเดียเลิฟแอนเดียอย่างเช่นเคยครับผม วันนี้เป็น EP ที่ 6 แล้วกับ L7 เพลาเดิม Lenso นั่นเองต้องขอ ไหว้งามๆกราบขออภัยก่อนเลยที่ห่างหายจาก EP แล้วนี่ EP ที่น่าจะ EP ที่ 3 ของเรากับ L7 เพลาลอย Lenso ระยะเวลา 5 เดือนเราไม่ได้หายไปไหนนะครับ เรายังทำคลิปอยู่แต่เรารอให้ L7 เพลาเดิมเนี่ยออกสีครบทุกสีและทุกขอบก่อน โดยตรงนั้นวันนี้ณปัจจุบันตอนนี้ที่ขายคลิปมีออกมาด้วยกัน 2 ขอบคือขอบ 14 และ 15 นิ้ว วันนี้เราจะพาเจาะลึกใน detail ต่างๆ เช่น ความกว้างของล้อออฟเซ็ตหรือสีต่างๆ ที่มีใน L7 เพลาเดิม รวมไปถึงเบ้าพิเศษและบรากอก่อนใบ้เลยต้นคลิปมีรูพิเศษสำหรับรถคันพิเศษให้กับเฉพาะทางเลย ออกมาแล้วในเป็นลายแรกสำหรับแม็กบรรทุกนี่ถ้าใครที่กำลังแบบโอ้พี่ตื่นเต้นว่ะอยากดูมานานแล้ว ก่อนที่จะไปดูนี่กดกระดิ่งข้างบนให้ผมหน่อยและข้างล่าง Subscribe ให้น้องด้วยกับเริ่มเดียเป็นกำลังใจให้ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้กับ EP ที่ 6 ครับผมย้ำอีกรอบนึง EP ที่ 6 L7 เพลาเดิม Lenso มาแล้วครับผมกับ F7 เพลาเดิม Lenso มาเสิร์ฟถึงที่แล้ว และเราบอกก่อนเริ่มจากขอบแรกคือขอบ 14 นิ้ว เราแจ้งสเปคเลย 14 กว้าง 7 นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตบวก 05 เท่ากันทุกสี เดี๋ยวเริ่มมาที่สีแรกกันก่อนกับนี่ รหัสโค้ด SNMS หรือผมเรียกศัพท์ง่ายๆนะ เงินเงาสีโครมสวยมาก ตั้งแต่เพลาลอยเอามาดูกัน detail เจาะลึกกันเลยดีกว่า L7 เป็นลายหมุนแบบกระทะ ถ้าคุณคุ้นชินกับลายกระทะที่เป็นกระทะผ่ากระทะปั๊มที่มีในตลาด ตัวนี้ L7 ทำมาได้เนียน แต่ตัวนี้เป็นล้อแม็กอันรอย สำหรับใช้งานบรรทุกเลยสวยมากลายหมุนกระทะ และสีนี้สีสวยมาก SNMS เนี่ย มันจะเป็นจะพูดไงเป็นสีโครมทั้งวงอะ ตั้งแต่ท้องล้อยันล้อแล้วรวมไปถึงลูกโม่เนี่ย สวยมากๆ ดังแต่เพลาลอยต่อด้วยเพลาเดิม และมีตัวหนังสือแม็กโหลดและใจแอนหยอดด้วยสีเงิน สวยลงตัวทั้งนี่ 6 รูนะ 139 ใส่กับ อีซูและนี่ 5 รูใส่กับ Revo Vigo และรถแชมป์ได้เลย อันนี้เป็นสีแรก ตัวนี้จะราคาสูงกว่าสีปกติทั่วไป สามารถติดตามราคาได้ในช่องทางเพจได้เลยสำหรับตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันที่สีที่ 2 ไปดูนะครับ แล้วมาต่อกันที่สีที่ 2 กันเลยกับรหัสโค้ด HD หรือ Hyper Dark สับง่ายๆครับ เทาเงาขายดีมาตั้งแต่ยุค 2 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีใน X7 มาดูกันในเจาะรายละเอียดกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีเทาเงา เรียกว่าตั้งแต่ขอบล้อเนี่ยยันพื้นท้องล้อเลยคือเงาเป็นเทาเงาทั้งหมดสีนี้สวยผมชอบ และตัวลูกโม่เนี่ยไม่ได้เป็นกลึงนะฮะก็คือเป็นสีนี้ไปด้วยกันเลย อันนี้เพื่อแบบว่าความกลมกลืนมากขึ้นรวมไปถึงหยอดตัวหนังสือให้ตัดเลยเป็นสีเงินสวยมากๆ นี่คือ 6 รูสำหรับ Isuzu และนี่ขยับมา 5 รูสำหรับ Revo สวยมากแชมป์ใส่ได้เลยสวยลงตัวสเปคเดียวกันอย่างที่บอกตั้งแต่สีแล้ว 14 7ครึ่งออฟเซ็ตบวก 05 สวยมากๆ เดี๋ยวไปชมกันที่สีที่ 3 กันต่อเลยว่าจะเป็นสีอะไรครับผม สีที่ 3 ครับผมกับสี S หรือ Silver นั่นเองตัวนี้ก็คือเป็นสีถ้าคนรู้จักคือสีบรอนซ์นั่นเองเป็นสีเรียกว่ามีความใกล้เคียงกับกระทะผ่ากระทะปั๊มเลยมาดูกันดีกว่าถ้าใครยังชอบแนวสาย clean นะผมว่าตัวนี้จบคือสี silver ทั้งวงเนี่ยขอบล้อท้องล้อตัวลูกโม่ก็ไม่ได้กลึงนะฮะก็คือเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยแต่ตัวนี้จะหยอดตัวหนังสือเป็นสีดำให้ก็คือเป็นสไตล์แบบผมชอบคือมันเป็นแนวยุ่นๆนะอันนี้สำหรับ6รูนะสวยแบบสาย clean สาย clean หรือจะ5รูก็ใส่สวยเหมือนกันผมแนะนำถ้าใครที่อยากได้ความ clean สะอาดตาตัวนี้ตอบโจทย์ใส่กับล้อหน้าสีเนี่ยสวยลงตัวแน่นอนเดี๋ยวไปดูสีสุดท้ายสำหรับขอบ 14 สีนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดที่ได้มาและขายดีมากๆไปดูกันสีที่4ครับผมและมาต่อกันที่สีสุดท้ายของเราคือสีที่ 4 กับสีที่เพิ่งมาแรงอย่างต่อเนื่องในปีนี้ก็คือ BSATU นั่นเองหรือง่ายๆผมเรียกดำขอบดำครับผมมาดู detail กันใกล้ๆว่า detail มันเยอะขนาดไหนดำขอบดำเป็นสีที่เรียกว่าตอนนี้ขายดีที่สุดก็คือนี่ ดำขอบนี่ถึงนี่นะฮะ ตรงขอบด้านในตรงนี้ชั้นแรกนะกึงให้สวยมากยาวๆขอบชั้นในสุดก็คือจะตรงนี้เป็นกึงเงานะ ลูกโม่ กึงเงาให้ตรงรูน็อตกึงให้อีกทีหนึ่งและพื้นท้องเนี่ยดำรวมไปถึงหยอดตรงสือสีเงินสวยมากๆ detail เยอะสะใจแต่ราคาก็ดีมากๆตัวนี้บรรทุกได้เลยมีทั้ง Isuzu และ Revo Vigo นั่นเองแล้วผมบอกก่อนจะไปขอบ15ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง14ที่เบิร์บอกมาทั้ง4สีสเปคเดียวกัน14 7ครึ่งออฟเซ็ตบวก05และสำหรับ Isuzu ที่จะใส่สำหรับ14ต้องเป็น Isuzu ตัวปีต่ำกว่า2020 2019ลงไปใส่ได้แน่นอนหรือถ้า2020อยากใส่ต้องกึงจานเบรกนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบไว้ก่อนเลยงั้นไปดูกันต่อที่ขอบ15สำหรับ Isuzu 2020ที่ไม่อยากแปลงกันนะครับผม และมาต่อกันที่ขอบ 15 นิ้วนั่นเอง เราแจ้งสเปคก่อนเลย 15 7ครึ่งออฟเซ็ตบวก 15นั่นเอง และเป็นสายบรรทุก 15 ได้ 3.7 ตันนั่นเองมาเริ่มกันที่สีแรกกับ S N M S นั่นเอง หรือผมเรียกง่ายสีโครมครับผมมาเจาะ detail เลยดีกว่า สีโครมเหมือนกับขอบ 14 เลยก็คือโครมทั้งวงนี่ขอบนะ ทั้งขอบในขอบนอกโครมหมดพื้นท้องเงา ลูกโม่นี่กลึงให้เป็นสีเงาเลยนี่ก็กลึงให้สวยๆและหยอดตรงสือสีเงินผมแนะนำถ้าใครอยากได้ชอบสไตล์ผมเรียกว่าเหมือนรถแบบ10ล้อที่เป็นแนวเลดเงาๆอ่ะผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ดูญี่ปุ่นและรถจะสว่างขึ้นแน่นอนเดี๋ยวนี้เป็นสีแรกสำหรับขอบ15นิ้วตัวนี้6รู Isuzu 2010 ใส่ได้นะครับผมหรือ5รู Vigo Revo Champ ใส่ได้เลยไม่ต้องห่วงไม่ล้นแน่นอนสำหรับสเปคนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อที่สีที่2กันครับผม แล้วไปต่อกันที่สีที่2เลยกับสี HD หรือ Hyper Dark ง่ายๆเทาเงาครับผมมาดูกันดีกว่าเทาเงาลักษณะเด่นเหมือนเดิมก็คือเป็นเทาเงาทั้งวงก็คือเนี่ยถ้าใครชอบเทาแล้วเป็นสีเงานะคือตอบโจทย์มากสีนี้ขายดีมากเมื่อตอน2ปีที่แล้วกึ่งลูกโม่แต่ว่าตัวนี้เป็นหยอดสีให้เลยเรียบร้อยทั้งตัวนี้เนี่ยนะลึกเลยแล้วก็หยอดต้องสือสีเงินให้เพื่อตัดกับตัวล้อสวยมากเป็นโทนถ้าใครชอบ เรียกว่ารถสายสีเนี่ยผมมีใส่แชมป์ไปสวยรถสีเดียวกับล้อเลยแบบสายทึบๆหรืออยากรถสว่างสีขาวมาใส่ก็สวยเนี่ยมีล้อจับหน้าแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันต่อที่สีที่3กันเลย แล้วมาต่อกันที่สีที่3กับสี S หรือ Silver นั่นเองก็คือสีบรอนซ์เงาแบบว่าใครชอบสาย clean นะหรือสายแบบกระทะผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ก็คือเป็นเหมือนกระทะผ่ากระทะปั๊มเลยคือเป็นสีบรอนซ์ทั้งวงเนี่ย คือ silver ทั้งในและนอกเนี่ยลูกโม่ก็คือทั้งนี่หมดเลย silver หมดเลยนะครับผมตัวนี้ก็ลงสีให้หมดนะและหย่อนตรงสือเป็นสีดำผมว่าตัดสไตล์ยุ่นเดเพราะว่านี่ดำแล้วก็จุ๊บก็สีดำมันแบบยุ่นๆใส่น็อตดำอ่ะสวยลงตัวเลยสาย clean แล้วกันใช้คำนี้ใส่ได้เลยรถสีขาวตอบโจทย์มากมีล้อหน้าให้จับเหมือนเดิมอันนี้เป็นสีที่3แล้วเดี๋ยวไปชมกันต่อที่สีที่4กันครับผมและต่อไปสีที่4สีขายดีสุดๆตอนนี้ก็คือ BSATU หรือดำขอบดำมาดูกันเลยที่ detail เยอะสุดๆสำหรับตัวนี้มาเริ่มเลยดำขอบดำคืออะไรดำขอบ นี่คือดำขอบกึ่งนี่เลยนะกึ่งยาวแบบสไตล์แบบมันได้ detail มาจากล้อแบบแนวซิ่งฟอร์สนะและนี่ข้างในกึ่งเงาให้ อันนี้เงานะขอบเงาเล็กๆนี่คือขอบเงานะลูกโม่กึ่งเงินนะครับผมลึกไปถึงข้างในเลยนะอันนี้กึ่งเงินหมดและพื้นท้องเนี่ยคือดำรวมไปถึงนี่ตรงรูน็อตถ้าสังเกตได้ไหมเขากึ่งให้เก็บ detail แบบละเอียดยิบยิบเลยแล้วก็หย่อนหนังสือปิดท้ายด้วยสีเงินเพื่อความกลืนอย่างลงตัวอันเนี้ยสีเนี้ยเขาได้ไอเดียมาจากล้อฟอร์สเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ สวยมากมีทั้ง6รูอีซูเนี่ยชอบใส่ไม่ต้องแปลงนะ2020 ใส่ได้เลยและ5รู Revo Vigo จบแน่นอนชุดนี้สวยมากเลยเดี๋ยวไปดูกันที่สีที่5กันเลย มากันต่อกับสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดกับสีที่5แล้วกับรหัส BKSAM หรือดำขอบเงาสไตล์เวลนั่นเองมาดำขอบเงาตัวนี้คล้ายๆกับเมื่อกี้คือดำขอบดำใช่ไหมแต่เนี้ยสังเกตคือขอบเนี่ยทั้งขอบใน ลึกยาวลงมายันขอบนอกเนี่ยจะเป็นเงาทั้งวงเลยเงาทั้งวงและที่เหมือนกันคือนี่ กึ่งลูกโม่นี่เป็นเงาลึกเลยพื้นท้องดำเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ skill เก็บตรงรูน็อตเนี่ยนี่เขาแบบควานให้สวยงาน Lenso แม่งเนียนจริงและตัวนี้หย่อนตัวหนังสือเป็นสีดำนั่นเองสวยลงตัวสำหรับใครที่อยากจับคู่กับล้อหน้าที่เป็นสไตล์เวลหรืออยากให้ล้อหลังโทนสว่างๆแบบให้มีความเงาชอบขอบเงาผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์กับสีนี้แล้วไปชมกันสีสุดท้ายกับสีที่6กันเลยและสีสุดท้ายกับสีที่6กับสี CV นั่นเองหรือน้ำตาลตัวนี้เป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลยิงทรายทั้งวงเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงถ้าคุณสังเกตดีคุณจะเห็นเป็นเหมือนผมจะใช้ว่ามันเป็นเม็ดเหมือนเม็ด glitter อ่ะมันเป็นแบบเนื้อใสๆถ้าคุณเอามือมาสัมผัสนะมันจะมีความสากเหมือนทรายคือเป็นน้ำตาลยิงทรายแต่ตรงนี้แต่ก่อนน้ำตาล Lenso มันจะเป็นขอบเงาใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นน้ำตาลที่แบบทั้งวงคือขอบทรายหมดเลยนะเนี่ยทั้งวงเลยขอบมาหมดลูกโม่อะไรเนี่ยก็คือเป็นน้ำตาลทรายหมดลึกนี่ยันนี่ตรงรูล้อก็คือรูนงรูน็อตเหมือนกันแต่ตัวนี้จะหย่อนตัวหนังสือสีแดงให้และจุ๊บก็คือดำตัวนี้เขาได้ไอเดียมาจากน่าจะเป็นล้อ T37 หยอดแดงคืออยากให้ประกบคู่กันเนี่ยเป็นล้อหลังและล้อหน้าก็เป็นตัวนั้นสำหรับใครที่ชอบแนวสีน้ำตาล L7 เพลาเดิมมีนะครับผมสำหรับขอบ15 เท่านั้นตอนนี้ที่มีก็คือ6รูและ5รูสามารถมีจำหน่ายแล้วนะปัจจุบันเดี๋ยวก่อนจบก่อนจะลา เดี๋ยวพาไปดูรูพิเศษที่บอกกันไปในต้นคลิปว่ามีอะไรบ้างสำหรับรูพิเศษสำหรับผมบอกกันเลยมีใส่รถไททัน และลายแรกที่ออกมาคือสำหรับรถนิสสันนาวาร่าเดี๋ยวพาชมกันครับผมมาครับสุดท้ายแล้วกับรูพิเศษที่บอกกันไปต้นคลิปอันนี้บอกก่อนผมคุยกับ Lenso มานานมากกว่าตัวนี้จะออกมาและเพราะขอร้องมาเพราะมีลูกค้าหลายคนอยากได้รูสำหรับใส่รถนาวาร่านั่นเองนี่มาดูกันนาวาร่าจะเป็น6รูแต่จะเป็น6รู114.3 ก็คือจะเป็นรูพิเศษสำหรับนาวาร่าเลยและมันจะไม่ได้มีตามท้องตลาดเลยตัวนี้ Lenso ออกมาผลิตเป็นตัวแรกก็คือกับ Lenso L7 ในตัวแม็กบรรทุกนั่นเองและเป็นสี silver เงาทั้งวงสวยมากๆตัวหนังสือดำจุ๊บดำสวยๆเลยสำหรับรถนาวาร่าและไม่ล้นซุ้มนาวาร่าค่อนข้างเล็กจะหาล้อที่ใส่ยากแต่ตัวนี้ตอบโจทย์ถ้าใครยังเป็นสายบรรทุกนาวาร่ามีแล้วนะครับผมรวมไปถึงรถไททันมาเหยียบขวามือไททันเป็น5รู114 เหมือนกับวีโก้รีโวเหมือนกันแต่เบ้าตรงกลางเขาจะต่างกันเบ้าของ Revo Vigo จะเป็นเบ้า 60 แต่ถ้าไททันเนี่ยจะเบ้า 67 จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าซึ่งการที่จะใส่ให้ตรงล็อกต้องใส่ให้ถูกเบ้านะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นบล็อกล็อกสำหรับไททันโดยเฉพาะแล้วก็ยังมีสีเดียวคือสี silver เหมือนกันเหมือนนาวาร่า15 เป็นสเปคเดียวกัน7.5 ออฟเซ็ตบวก15 อันนี้สำหรับ รถรูพิเศษและเบ้าพิเศษสำหรับทั้งไททันและนาวาร่านั่นเองถ้าใครได้คำตอบอยากรู้แล้วว่าจะเอาตัวไหนเลยหรือยังแต่คิดใจว่าเลือกยังไงดีพี่เดี๋ยวมาเข้าช่วงสุดท้ายกันดีกว่าว่าให้ความรู้ก่อนบรรทุกและแนวทางหรือช่องทางการติดต่อร้านค้าไปกันต่อที่ช่วงสุดท้ายกันครับ มาในช่วงสุดท้ายแล้วก็คือสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่หรือพี่ลองจัดเซตให้ผมดูหน่อยว่าถ้าแต่งเป็นสายบรรทุกยุคนี้ต้องใส่อะไรนี่ตอนนี้กำลังฮิตมากกับนี่ดูนี่ขวามือผมเดี๋ยว insert รูปให้ดูเลยนี่กับ Lenso XL7 นะสี BSATU หรือดำขอบดำใช่ไหมที่ผมบอกว่าล้อมันแบบสไตล์ล้อฟอร์มันจับคู่กับล้อพวกนี้ไง นี่ หน้าตาไหมคือกันนะดู detail เดี๋ยวจะ search insert ให้นี่เดี๋ยวขึ้นภาพที่ใส่รถที่ผ่านมาเป็น step นี้นะฮะแล้วก็ ฝากติดตาม EP ที่ 7 นี่บอกก่อนเลยใบ้กันเลยนี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ เป็นแนวทางการแต่งบรรทุก 2024 เขาแต่งยุคไหนยุคนี้ก็ต้องนี่ชุดนี้โดนใจทุกคันเพลาเดิมมีทั้งนี่6รูหรือ 5 รูเรามีทั้งหมดสามารถแบ่งเป็นคู่ได้เลยลูกค้าอยากได้ลายไหนแจ้งแล้วเลยสำหรับตัวชุดบรรทุกแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องประกันล้อและช่องทางการจำหน่ายในช่วงสุดท้ายครับผมก่อนจากลากันไปผมขอฝากของแต่งสำหรับสายเพลาเดิมก็มีนะก็คืองาน Titanium หรือ Lance Thailand นั่นเองก็คือเป็นฝาดุมหลังสำหรับรถ Isuzu 2020 หรือรุ่นเก่าได้หมดเลยคือสำหรับเบ้าหลังเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ คือ 6 รูมันจะมีรูที่กว้างกว่าเขาและข้างหลังมันโบ ผมจะมีนี่ ถ้าใครมาจากนี้แคปกันเลยนะฮะกับฝาดุมนี้ผมลดให้เลย 10% หรือถ้าเป็นตัวสีดำของเลิฟแอนด์เดียนี้นี่ลิขสิทธิ์แท้นะทำมาเองแถมให้ฟรีอยู่เลยครับผมนี่โปรโมชั่นเราอย่างนี้ต้องมาจากช่อง YouTube Channel เท่านั้นแคปตรงนี้ไปและไปบอกเลยว่าผมมาจาก YouTube ขอฟรีนะครับพี่ตามที่พี่บอกไว้จัดไปครับแน่นอนแล้วก็ก่อนที่จะจากลาเหมือนเดิมเรื่องประกันสำหรับล้อ Lenso นะฮะ ประกันสี 2 ปีไม่ต้องกลัวเลย ที่เป็นขอบเงาไปอะไรต่างๆเนี่ยสีนี้ 2 ปีเต็มคือลอกเลิกหรืออะไรต่างๆ ที่ไม่เกิดจากเราทำนะเคลมได้รวมไปถึงโครงสร้างล้อ 10 ปีเนี่ยไม่ใช่แบบเราไปชนอุบัติเหตุอันนี้เราไม่รับนะถ้าเราอยู่ดีเฮ้ยมันเกิดร้าวหรืออะไรมาได้เลยที่หน้าร้านเลิฟเดียตลาดไทยและลูกค้าเลิฟเดียเราลงประกันให้ทุกคันครับผมแน่นอน สุดท้ายแล้วถ้าลูกค้ารู้สึกว่าโหพี่ตัวนี้เลยจบสุดเลยโดนใจอยากมาสั่งซื้ออยากมาติดตั้งได้ที่ไหนออฟไลน์ก่อนหน้าร้านเลิฟแอนเดียปทุมธานีตลาดไทเส้นพหลโยธินฝั่งขาเข้าติดกับป้ายสีเขียวเลยมาป้ายสีส้มเลิฟแอนเดียเจอแน่นอนครับผมหรือปักหมุดใน Google Map ได้เหมือนกัน และช่องทางการติดต่อโทรผมหาโดยตรง 0819169171 และฝาก add ไลน์ไว้ด้วย @loveandia สามารถส่งรูปถามอะไรต่างๆได้เลยมีแอดมินคอยตอบเสมอรวมไปถึงช่องทาง TikTok ก็ไว้ดูคลิปได้เลยหรือช่องทาง Facebook ไว้ลงรูปแต่งสวยๆของลูกค้าที่ใส่กับเลิฟแอนเดียไปและช่องทางที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ YouTube Channel เป็นช่องใหม่ของเราฝากกดกระดิ่ง กดติดตามและกดนี่ถูกใจให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กับเดียเลิฟแอนเดียนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับใครที่ยังดูมาถึงตอนนี้เดี๋ยวรอติดตามชม EP ที่หน้า EP ที่ 7 มาแล้วด้วยและ EP ที่ 8 กำลังไล่ตามมาขออภัยด้วยในความล่าช้าเราทำคลิปค่อนข้างจะนานนิดนึงเพื่อให้ความอรรถรสที่ดีและเต็มในเรื่องคุณภาพและความรู้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเดียเลิฟแอนเดียอย่างเช่นเคยครับผม